ต้องค่อยๆประคองใจ อย่าให้ตึง อย่าให้หย่อน ตึงเนี่ยเราก็รู้ หย่อนเราก็ทราบ ถ้าตึงเกินไปหรือตั้งใจเกินไป เพราะอยากได้ อยากเห็น อยากให้ใจสงบ มันตั้งใจเนี่ย ร่างกายจะฟ้อง จะอุทธรณ์กันมาแล้ว โอ้ ไม่ไหวแล้ว ไม่ถูกวิธี นั่งแล้วไม่สบาย ไม่สบายกาย ไม่สบายใจ อย่างนี้ผิดวิธี จะไปฝืนดันทุรังทำต่อนะจ๊ะ ต้อง รีบลืมตา ปรับให้ร่างกายสบาย พอสบายแล้วก็ค่อยๆเริ่มต้นใหม่ ค่อยๆประคองไป บางคนตอนแรกก็ ประคองไปสบายๆ แต่พอนั่งไปนานๆก็ชักอยากเห็น พอนั่งมาตั้งนานแล้วมันน่าจะมีอะไรให้ดู ก็เลย ลืมตัว ลืมหลักวิชา ไปเค้นภาพขึ้นมา เพราะอยากเห็น นั่งแล้วมันไม่เห็นมันก็ฮึดฮัดขึ้นมา เลยไปเค้นภาพ อย่างนี้ก็ผิดวิธีนะจ๊ะ ทำให้เกิดอาการไม่สบายกาย ไม่สบายใจ อย่างนี้ก็ไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นต้องพอดี ทางสายกลางเนี่ยของพระอริยเจ้า มันต้องพอดี ต้องสบายสบาย ต้องสบายสบาย เราดู การปฏิบัติธรรมของพระบรมครูของเรา ในวันที่ท่านจะตรัสรู้ เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่ได้ ขบฉัน ภัตตาหารจากนางสุชาดา ที่ถวายข้าวมธุปายาสในถาดทอง สี่สิบเก้า ปั้น แต่อาหารก็รสเลิศ เสร็จแล้วก็มาสรงน้ำ สรงสนามพระวรกาย คือมาอาบน้ำเลย ชำระร่างร่างกายให้สดชื่น อธิษฐานลอยบาท บาทลอยทวนน้ำ ก็ยิ่งทำให้ปลื้ม เวลามันนั่งก็ นั่งอย่างสบายๆ ท่านคงจะมีความรู้สึกในใจวันนี้มันปลอดโปร่งจัง มันสบายสบาย จะนั่งไม่เลิกจนกว่าจะเห็น ตายไม่ว่า เวลาผจญมารท่านก็ยังนิ่งๆเฉยๆ ไม่ได้เคลื่อนไหวกายอะไรเลย ใจก็นึกถึงบุญบารมี ความดีอย่างเดียว นิ่งๆสบายๆ มั่นใจในความดีของตัว ที่จะเอาชนะศึกได้ แล้วท่านก็วางใจให้พอดีพอดี ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป ในสุดก็ได้บรรลุ มรรคผลนิพพานไปตามลำดับ เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือนึกย้อนหลังตอนที่ท่านอายุได้เจ็ดขวบ พระราชบิดาพระเจ้าสุทโธทนะ แหลกนาขวัญจรดพระนังคัล ท่านนั่ง ทำใจหยุดนิ่งขัดสมาธิเจริญสมาธิภาวนา ใต้ต้นหว้า และเข้าถึงปฐมมรรค เห็นดวงใสแจ่ม จนกระทั่งไปดึงดูด บุญบารมีของพระองค์ท่าน แม้ยามบ่าย เงาหว้ายังให้ร่มเงากับตัวท่าน ฝืนธรรมชาติ เหนือธรรมชาติขึ้นมาเลย นั่นท่านก็ทำอย่างสบายๆเหมือนเด็กๆ เจ็ดขวบ ไม่ได้คิดอะไร สบายๆในวันตรัสรู้ธรรมท่านนึกถึงวันนั้นวันที่ เคยนั่งเมื่ออายุเจ็ดขวบ ซึ่งหลักก็คือ เป็นกลางกลาง ไม่ตึงไม่หย่อนเกินไป เพราะฉะนั้นเราก็จับหลักอันนั้นมา มาใช้ในการปฏิบัติ ในคืนนี้หรือ ทุกๆคราวต่อไปคือวางสบายๆนึกถึงบุญไป เป็นดวงใสๆใหม่ๆเห็นไม่ชัดแล้วก็ทำความรู้สึก ก็รู้สึกว่ามีดวงใสๆใสเหมือนกระจก ใสเหมือนน้ำ ใสเหมือนน้ำแข็ง ใสเหมือนเพชร เพชรที่ต้องแสง หรือใสเหมือนน้ำค้างปลายยอดหญ้า น้ำที่กลิ้งบนใบบัว หรือใสเหมือนดวงดาวในอากาศ ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์เป็นต้นอย่างนั้น ค่อยๆนึกด้วยใจที่เยือกเย็น เราจะมาเอาความใจร้อนที่ใช้ทางโลก มาใช้กับเวลาปฏิบัติธรรมนั้นไม่ได้เลย ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆประคองไป การจะเข้าถึงธรรม มันต้องมีความสุขทุกขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มต้น ก่อนปฏิบัติ กำลังปฏิบัติ และหลังจากปฏิบัติเลิกออกมาแล้ว ต้องสบายทุกขั้นตอน ถ้าตอนไหนเนี่ยมันไม่สบาย แสดงว่าไม่ถูกวิธีแล้ว จะต้องสบายตลอด เพราะฉะนั้นจะนึกถึงดวงบุญใสๆ ก็ต้องนึกอย่างสบายๆ ทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ค่อยๆตรึก ค่อยๆนึก ค่อยๆคิดไป ค่อยๆนึกไป เพราะเราไม่ได้ไปนั่งแข่งกับใคร แม้กับตัวของเราเองก็ไม่ได้แข่ง เราไม่แข่งกับใครทั้งสิ้น แต่เราจะฝึกใจให้หยุดนิ่งๆ อย่างถูกหลักวิชา ถูกวิธีการ ถ้าเรานึกไม่ออก แสดงว่าจิตมันหยาบ เพราะตั้งใจมาก หรือไม่เคยนึก แล้วก็ทำใจนิ่งๆ นิ่งในกลางตัว ถ้านิ่งในกลางท้องยังไม่ได้ เราก็นึกถึงนิ่งตรงไหนก่อนก็ได้ นิ่งตรงไหนสบายตรงไหนก่อนก็ได้ เริ่มต้นจากตรงนั้นนะจ๊ะ นิ่งตรงไหนก่อนก็ได้ อาจจะอยู่ข้างนอกตัว ข้างหน้าเรา หรือตามฐานต่างๆ ที่ยังไม่ใช่ฐานที่เจ็ด ตรงนั้นไปก่อนก็ได้ พอเริ่มรู้สึกว่า ตัวไม่อึดอัดแล้วไม่คับแคบแล้ว รู้สึกมันโปร่งๆโล่งๆ เราก็นิ่งต่อไป พอถูกส่วนก็ตอนนั้นเดี๋ยวมันลงมาเอง เดี๋ยวมันจะลงมาตรงกลางเอง นิ่งแล้วก็จะสบาย ถ้านิ่งและสบายขยาย แม้ยังไม่เห็นภาพดวงบุญดวงใสๆ ก็ถือว่าเราได้ทำถูกทางแล้วถูกต้อง ถูกหลักวิชาแล้ว ท่านนิ่งนุ่มๆละมุนละไม ตัวมันโปร่งมันไม่อึดอัดไม่คับแคบ รู้สึกขยาย บรรยากาศขยายตัวขยาย แล้วก็หายไปอย่างนี้เนี่ยถูกวิธีแล้ว ก็ให้รักษา หยุดกันนิ่งอย่างนั้นต่อไป อย่าลืมตาอย่าขยับตัว แล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรนิ่งๆถ้ารู้สึกตัวหายไปยิ่งดี ตัวหาย ตัวเบาตัวลอย อะไรเหล่านี้เป็นต้นนะจ๊ะนั่นถูกวิธีแล้ว ให้นิ่งต่อไป หรือบางทีรู้สึกตัว ยืดสูงขึ้น หรือตัวขยาย ตัวย่อ หล่นจากที่สูงเป็นต้น ถูกหลักวิชาแล้วให้นิ่งต่อไป อย่าลืมตา อย่าขยับตัว อย่ากลัวอะไร แล้วไม่ต้องใช้ความคิดสงสัย วิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ประสบการณ์ ไปเออย่างนี้เป็นอย่างนั้นมั้งหรือมันเป็นยังไง มีคำถามขึ้นในใจ อย่าให้เกิดขึ้นนิ่งเฉยๆ โดยไม่ต้องคิด นิ่งอย่างเดียว แสงสว่างเกิดขึ้นแสดงว่าถูกต้อง ไม่ว่าแสงนั้นจะขยายกระจายไปทั่วก็ตาม หรือเป็นแสงเล็กๆแวบผ่านทางหัวตาก็มี ซ้ายขวาหน้าหลังก็มี แล้วก็นิ่งอย่างเดียว ไม่ต้องไปชำเลืองดูนิ่งเฉยๆณจุดที่นิ่งเนี่ย นิ่งตรงไหนก็นิ่งตรงนั้นไม่ต้องไปชำเลืองดู นั่นถูกหลักวิชาแล้ว นิ่งนุ่มๆละมุนละไม สบายสบาย อย่างนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะถูกส่วนเอง พอถูกส่วนก็ตอนนั้นก็จะตกศูนย์วูบลงไปเลย พอวูบลงไปเดี๋ยวดวงธรรม เบื้องต้นก็จะลอยขึ้นมา ที่ฐานที่เจ็ด ตอนนี้แหละ เราจะเห็นฐานที่เจ็ด ได้ชัดเจนแจ่มใส ทีเดียวแหละ อ๋อ ฐานที่เจ็ดที่ได้ยินได้ฟังบ่อยๆ อยู่ตรงนี้นะ มีลักษณะอย่างนี้นะ และดวงก็จะใส ใสมาก ใสแล้วก็สว่าง แล้วสว่างกับความใสก็มาพร้อมกัน เป็นขั้นเป็นตอนกันไปอย่างนี้ พอถึงตรงนี้ก็ง่ายแล้วล่ะ พอได้ดวงปฐมมรรค หรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานตรงนี้ ง่ายแล้ว เพราะว่า ใจมันนิ่งได้ในระดับหนึ่ง เป็นอัปปนาสมาธิแล้ว ผ่านวิตกวิจารปีติสุขเข้าถึงเอกคตา นิ่ง เอกคตาอุเบกขาความบริสุทธิ์ความสุข มาพร้อมๆกันเลย แต่เป็นความสุขที่ละเอียด สุขใส สว่างสบาย ใจก็จะนิ่งในนิ่งแน่นในแน่นเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ เข้าไปถึงของจริงที่มีอยู่ภายใน สิบแปดกาย ซึ่งเป็นแผนผังของชีวิต ติดมาตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดเป็นมนุษย์นะ ถูกพญามารก็บดบังทำให้ไม่รู้เรื่องนะ เราก็จะเข้าถึงได้ เมื่อใจหยุดนิ่งได้สนิท คืนนี้ก็เช่นเคย ใครเหนื่อย ใครง่วง ใครเพลีย ก็ปล่อยให้มันหลับไปสักแวบหนึ่ง สดชื่นตื่นขึ้นมาก็ทำความเพียรต่อ ใครเมื่อยก็ขยับ คันก็เกา ฟุ้งก็ลืมตา แล้วก็เริ่มต้นว่ากันใหม่ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยุทธวิธีกันอย่างนี้นะจ๊ะ ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ